生きてる。
うん、生きてる。ボロボロだな俺たち。かっこ悪いったらありゃしねえ。
โอเคฮะ
でも
กับ
生きてる。
เซิร์ฟของญี่ปุ่นนั่นเองครับ Fullmetal Alchemist แขนกลคนแปรธาตุ ยังไม่เข้า global ฮะ ก็สนับสนุนโดย Enix แล้วกันเนาะ ตอนนี้อยู่เซิร์ฟสี่ฮะ Fullmetal Alchemist Mobile นั่นเอง Global ยังไม่เข้าฮะ และเซิร์ฟไทย ยังไม่เข้าเช่นกัน เอาจริงๆอ่ะ ผมอ่านไม่ออกหรอกฮะ ภาษาญี่ปุ่นนะฮะ อ่ะยังเป็นซีซั่นหนึ่งอยู่เลยฮะ เพิ่งเปิดมาวันที่เท่าไหร่นี่เองฮะ ขอนับเป็นคริสตศักราชหรือเปล่าเนี่ย เปิดตอน ตอนตีสี่ห้าสิบเก้าฮะ วันที่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นโปรโมชั่นเหรอครับ โปรโมชั่นในการซื้อและเติมของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะ สิ้นสุดวันที่เก้าฮะ สิ้นสุดวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ โทษโทษทียี่สิบเก้าเดือนเก้า ซีซั่นหนึ่งนะฮะ นี่เหมือนกันนะฮะ อัญเชิญ เอส เอส อาร์ แต่ก็ไม่รู้ชื่อฮะ อ่ะ เรามาดูเบื้องต้นกันดีกว่า ก่อนที่ผมจะงงไปมากไปไปกว่านี้ฮะ ช่องแรกครับ ช่องนี้เลย ช่องป้ายราคาหรือป้ายแขวนร้านนั่นเอง ก็เป็นพวกโปรโมชั่นต่างๆ ซีซงซีซั่น แล้วก็อะไรที่เข้ามาในการอัปเดตต่างๆ เข้ามาดูได้เลย แล้วก็ตรงนี้ด้านล่างสุดเลยเนี่ยลากลงมาตึ๊ดๆเนี่ยตรงกล่อง ใครมีโค้ดก็ใส่โค้ดนะ จะเป็นโค้ดของเกมหรือว่าโค้ดที่เรา เติมแล้วกัน ก็มากรอกได้เลย จะมีสองช่องนะ ช่องแรกก็เป็นพวกโปรโมชั่นต่างๆ แล้วก็การอัปเดตต่างๆ ช่องสองฮะ ข่าวต่างๆเนาะ ข่าวที่อะไรที่เข้ามา อะไรที่ออกไป เนาะ พวกนี้อะไรที่ตัวอะไรที่ buff ตัวอะไรที่ nerf เนี่ย พวกเนี้ยมันก็จะเข้ามา นี่โปรโมชั่นหนึ่งร้อยของญี่ปุ่นเนาะ เอาง่ายๆฮะ Fullmetal Alchemist แขนกลคนแปรธาตุที่มันเปิดในญี่ปุ่นนี้ก็คือครบรอบ ยี่สิบ ปีนั่นเองฮะ ครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Fullmetal Alchemist ใครทัน เกมนี้นะ หรือว่าการ์ตูนเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยฮะ ผมเป็นคนหนึ่งฮะที่ทันแขนกลคนแปรธาตุนั่นเอง ติ๊กถูกฮะ ก็จะเป็น quest รายวันนั่นเอง นี่ผ่านด่าน ห้ารอบ กวาดล้างห้ารอบอะไรพวกเนี้ย แล้วก็พวก เขาเรียกว่ากินอะไร อ่า รับ รับ stamina เนาะ ครบสามครั้ง นี่ผ่านด่านทั้งหมด ร้อย ร้อยห้าสิบ ก็คือ สิบห้าครั้งนั่นเอง นี่รายสัปดาห์ นี่แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นรายเดือน มีอะไรอีกฮะ อ่า ตรงนี้ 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 ตรง ตรงที่ ตัวนี้ ตัวด้านล่างเนี่ย มุมซ้ายล่างเนี่ย ตรงที่วิ่งเนี่ย ที่แบกหัวหน้าเนี่ย ก็คือเป็น quest เขาเรียกว่าอะไร ต้องบอกว่าเป็น quest ประจำนาที quest ประจำวัน ย่อยๆ เป็น quest ย่อยแล้วกัน แล้วคุณก็จะได้รับพวกสมุด สามสิบห้า เล่ม สิบแปด เล่ม แล้วก็เหรียญอัญเชิญ สองครั้งนั่นเอง อันนี้เท่าไหร่ อัน อันกลางเนี่ยคือ เลเวล ยี่สิบ ก็คือตัวละครถึงสี่ตัว เลเวล ยี่สิบ อ่ะเราไปปลดล็อกดูฮะ แล้วตัวละคร ยี่สิบ อ่ะ มีตัวนี้ อัดไปเลยฮะ ยี่สิบ ปั๊บ อ่า แม็ก ยี่สิบ แล้วมีตัวไหนอีก อ่ะ เอาตัวฮิวนี้ไป อัดไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แม็ก อัตราเพิ่มดาวฮะ นี่ หนึ่งตัวละคร อ่ะ เมื่อกี้หนึ่ง หนึ่งดาวใช่ไหมตัวเนี้ย จะเพิ่มเป็นสองดาวใช้หนึ่งตัว แล้วก็ใช้ตังค์หนึ่งร้อยเหรียญ อ่า จะเป็นสามดาวใช้สามตัวละคร เกมนี้ใช้ ใช้ตัวละครค่อนข้างเยอะเลยฮะ อย่างเช่นตัวเนี้ย เอส เอส อาร์ ผมได้มาสองตัวเนาะ ก็จะทำเป็นสองดาว แล้วก็เพิ่มตัวละครไป ปึ๊บ ปึ๊บ ใช้หนึ่งร้อยเหรียญเหมือนกันนะ S เอส อาร์ กับ เอส เอส อาร์ ใช้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่มีตัวสามดาวเลยฮะ ยังไม่มี ยังไม่มีอะ และยังไม่ได้ผสม ไม่มีอะ ก็เราไปดูฮะ quest อ่า อันกลางปลดล็อกเรียบร้อย อันละ อันแรกฮะ หนึ่งทับสี่ หนึ่งทับสี่ คืออะไร คือ stamina หรือว่า stat นี่ ยังไม่ผ่านนั่นเอง นี่ หนึ่งทับสี่ หนึ่ง เพิ่งอยู่ที่อ่านี่หนึ่งทับสี่แก๊งของ จำชื่อไม่ได้แก๊งอะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราลองไปดูฮะหนึ่งทับสี่ฮะ ตรงนี้กดข้ามได้เลย พออ่านไม่ออกฮะ อ่ะโอเคตอนนี้ยืน ครบห้าแล้วใช่ไหม มีฮิวฮิวนี่ออกเอาออกหนึ่งตัว ผมน่าจะเอาตัวนี้ลงด้วย ออกไม่ทันละ อ่าเอาเป็นตัวนี้ อ่า เอาตัวนี้ยืนหน้าโอเคโคตรเจ๋ง เจ๋งเป้ง อ่ะ มีเปิด auto ด้วยฮะเปิด auto ความเร็วมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งจุดห้า นั่นเองเปิด auto ปุ๊บ อัญเชิญหิน ตัวปืนเมื่อกี้เลเวลสิบใช่ไหมเออเนี่ยเลเวลสิบฮะ ยังไม่ได้อัพฮะ ตัวนี้โดนลุมฮะ
破壊させてもらう。
もう何やってんのよ。
มา victory ฮะ โอเคเดี๋ยวขอสักครู่เดี๋ยวผมขอไปอัพตัวละครแล้วอัพเลเวลตัวละครแป๊บหนึ่งฮะ อ่ะโอเคเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะจะไปสามดาวแล้ว ต้องการสองดาวสามตัวละครจะทำยังไงไปดูกันเอาเป็นตัว ตัวนี้ฮะตัวพระเอกเนี่ยแหละ ก็คือตัวอะไรก็ได้เนาะที่เป็นสองดาว นี่นี่นี่ผมเอาตัวนี้ทิ้ง อ่าใช้ห้าร้อย ห้าร้อยเงินเนาะห้าร้อยเซนี อ่ะสามดาวเรียบร้อยฮะ จะไป สี่ดาว ก็ต้องใช้สามดาว สองตัว ก็คือ เอาง่ายๆฮะ เอาตัวอะไรมาผสมก็ได้อย่างเช่นเนี่ย ผมเนี่ย เอาตัวพวกเนี้ยที่ไม่ได้ใช้อ่ะ หลอมเป็นสองดาวอย่างเงี้ย อ่ะ ก็คือเข้าใจตรงกันนะอันนี้ผมผมไม่ได้อะไร อ่าไม่ไม่ไม่จำเป็นที่ต้องสุ่มแบบหาตัวเดิมเนาะเอาตัวใดมาผสมก็ได้นะจะเป็นคลาส R คลาส เอส อาร์ ผสมทิ้งก็ได้เนาะ แล้วมาทำตัวหลักของเรา อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกตัวนึงฮะ ตัวตาเดียวเนี่ยโคตรเยอะเลยฮะ อ่ะ เป็นตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็เยอะมากเลยฮะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มียังไม่มีโหมด auto เนาะที่แบบผสมแบบ auto ผสมสองดาว auto สามดาว auto ไม่มี ยังไม่มีการอัปเดตตรงนั้น มาเดี๋ยวเรามาดูครับ อีกตัวหนึ่งที่เราจะทำก็คือตัวนี้ สาวคนนี้อ่ะ อ่ะ จะไปสามดาว เราแค่เอาสองดาวสามตัวมาปึ๊บปึ๊บ แค่นั้นเองอะ แค่นี้เองจริงๆครับ แค่นี้คุณก็เก่งได้ฮะ แล้วดูฮะ ผมมีอยู่หกสิบกว่าตัวฮะ เนี่ย ผสมกระจุยกระจายครับ บอกได้เลยกระจุยกระจาย ก็ บอกเท่านี้เนาะ อ่ะ อันนี้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่า มันมีอะไร โอเคฮะ แล้วถ้าบอกว่าพี่ทำสี่ดาวให้ดูหน่อยฮะ ก็จัดให้ฮะ พริบตาเดียวฮะ ดิดนิ้วฮะ มา สี่ดาวเหรอ ตัวไหนดี สี่ดาว พันสอง อ่ะ เป็นตัวนี้ฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า สี่ดาว ต้องมีตัวละครตัวหนึ่งฮะ เนี่ยต้องมีตัวละครตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเนี่ยสามดาวตัวหนึ่ง แล้วก็สามดาวตัวใดก็ได้ตัวหนึ่ง ถึงจะทำได้ฮะ <laughs> โอเคฮะ ก็ ไปเราไปดู stage สี่ดีกว่าฮะ มา Fullmetal Alchemist แขนกลคนแปรธาตุครบรอบ ยี่สิบ ปีฮะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปฮะ เอาตัวนี้ลงไปฮะ เอาตีเป็นสายสายแท้งดีกว่า สายฮิลโอเค มีแท้งหนึ่ง แต่ก็ น้อยนิดกระปิดเดียว แล้วก็เอาฮิลตัวนี้ลงไป ครบ แล้วก็เปิด auto ได้เลย ผมเป็นคนชอบเล่นประประมาณเนี้ย คือแบบ เนี่ยประมาณเนี้ยฮะ ตรงนี้ก็เลเวลตัวละครก็คือ ยี่สิบ หมดแล้วทุกตัว เนาะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวฮิวตีด้วยฮะ ตัวฮิวไม่ถึกนะ แต่มันสามารถ เขาเรียกว่า ตัวใดที่โจมตี ตัวเนี้ยฮะ มันจะฮิวโดยอัตโนมัติ ทุก turn นะฮะ ทุก turn ย้ำนะ ทุก turn stage สอง รอบที่สองมา
僕に任せて。
อันนี้ผมจะลองเปิด ถ้าไม่ตายดูฮะ นี่ฮิวหมู่ด้วย มา มาอีกสามตัว ก็ขออนุญาตข้ามนะฮะ สคิป อัญเชิญ อัญเชิญ
行くよ。はい。もう何やってんのよ。
มันจะส่วนมากจะมีท่าอัญเชิญนะฮะ แต่นี่ผมไม่ได้เปิดเนาะ เปิดเปล่า เปิดนี่ ไม่ได้ปิดนะฮะ อ่า นี่นี่ท่าอัญเชิญ จิ้มจั๊ว เปิดเกาะ อุ้ยเลือดสองพันกว่าครับ ตัวนี้แข็ง แข็งมากฮะ โอเค ผมขออนุญาต ปิดเลย จะได้เร็วๆฮะ กลัวเวลามันจะเลย สิบหก นาทีฮะ อืม อืม เปิดออโต้นะครับเนี่ย อืม อัญเชิญ อัญเชิญโกเลมยักษ์
僕に任せて。
นี่ผมเปิดออโต้ฮะ ก็น่าจะ
この体なかなか手加減が効かないからさ。
น่าจะค่อนข้างที่แบบ
しっかりして。
แบบว่า อยากจะโจมตีตัวไหนก็โจมตีฮะ ประมาณนั้นเนาะ เปิดออโต้ อืม โจมตีกลับ โจมตีกลับ โอ้ย เฉียงไม่ได้ฮะ มันเป็นเดิน เดินรูปลักษณ์ ซ้ายขวา หน้าบนนะ เหลือตัวสุดท้ายฮะ
言うこと聞かないと
ฮิวฮะฮิว
罠だからね。
โอเค ไม่รอด
ならばまずはこの鬱陶し。
โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เนาะ เซิร์ฟญี่ปุ่นนั่นเอง สนุกฮะ สนุก สนุก ใครชอบและเป็นแฟน Alchemist ก็เชิญมาลองเล่นดูนะครับ สนุกฮะ ภาพสวย กราฟิกก็ถือว่า แปดถึงเก้า เต็มสิบแล้วกัน โอเค ผมก็ประมาณนี้เนาะ อยากให้ลองเล่นดูฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยฮะ ไปละฮะ See you again tomorrow. Have a good day. รักษาสุขภาพด้วยฮะ โควิดกำลังจะมาอีกแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.